เริ่มเรื่องไงนะคะ
ปัญญาธร
พูดถึงละครเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นละคร เรื่องที่ TV Thunder ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ Thai PBS นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ 3 ที่เราร่วมมือกับ Thai PBS แล้วก็ความสำคัญของเรื่องนี้ก็คือชื่อเรื่องหมอตลอดกาล ซึ่งบทละครถูกพัฒนาโดยทีมของ Thai PBS นะคะ แล้วก็ส่งต่อมาให้ TV Thunder เป็นผู้ผลิต ซึ่ง บทมีความเข้มข้นสนุกมาก แล้วก็เป็นซีรีส์ทางการแพทย์ที่มีเรื่องราวของคุณหมอหลายท่านหลากหลายวิชาชีพทั้งคุณหมอที่อย่างตลอดกาลเนี่ยเป็นคุณหมอที่เป็นทั้งศัลยแพทย์หัวใจ และศัลยแพทย์ทั่วไป นะคะ ซึ่งมีความเก่งมากหรือน้องนัทก็เป็นศัลยแพทย์เช่นกันนะคะ ส่วนคนนี้เป็นนิติเวช ในเรื่องก็จะมีทั้ง intern มีหลากหลายเป็นเรื่องราวของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ ในเรื่องการเป็นคุณหมอทั้งเป็นศัลยแพทย์ทั่วไป และเป็นศัลยแพทย์ทรวงอกเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมาก แล้วก็ต้อง senior ประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้นการคัดเลือกจึงต้องดู มีประสบการณ์นะคะ มีความเข้มข้นคือเลือกคนเป็นแพทย์เนี่ยต้องเสมือนหนึ่งว่าเขาสามารถเป็นแพทย์ได้จริงๆนะคะ ซึ่งทุกท่านที่เลือกมา มี character แบบนั้น คือถ้าส่งไปเรียนแพทย์ก็เรียนได้
โอ้ย
ขอบคุณค่ะพี่นุ้ย
โอ้โห
ยกเว้นคนนี้
ยกเว้นคนนี้ ยกเว้นหนึ่งคน
คนนี้ ชนนิการเล่นเป็นจิตแพทย์อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ตรงกับ character เขาว่าเขาสามารถเป็นจิตแพทย์เขาควรจะไปพบจิตแพทย์
ซึ่งก็ควรจะไปพบจิตแพทย์
เฮ้ย
ค่ะ
ตอนในเรื่องรับบทเป็นหมอตลอดกาลนะครับก็เป็นแพทย์หัวใจและทรวงอกครับศัลยแพทย์หัวใจและทรวงอกครับก็ เราก็ได้มีการเวิร์กช็อปกันกับตัว CVT จริงๆอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ค่อนข้างเข้มข้นมากครับ ผมว่าถ้าเกิด เราเข้าใจแบบละเอียดอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้ง่ายขึ้นเพราะว่าคือเรารู้สึกว่า CVT เขาจะมีความมั่นใจแบบ มั่นใจกว่าปกตินิดนึงซึ่งความมั่นใจนั้นมันไม่สามารถที่จะ เรียกว่าแสดงออกได้มันต้องมาจากความเข้าใจจริงๆเลยครับซึ่งเราก็โชคดีว่ามีการเวิร์กช็อปที่ค่อนข้างเข้มข้นมากทำให้เราแบบ รู้สึกว่าเราเชื่อในตัวละครตัวนี้ได้
ค่ะ เออ รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะที่เราจะได้เข้าห้องเย็น <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่คือแบบว่าคนปกติคงไม่อยากเข้าแต่ว่าอันเนี้ยด้วยหน้าที่เราด้วยอาชีพเราถ้าเราไม่ได้เรียนสายเนี้ยเราคงไม่ได้เข้าไปเจออะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราได้เวิร์กช็อปที่แบบจริงจังขนาดนี้ได้เห็นอะไรที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเป็นหมอมันไม่ง่ายจริง
ต้องไปดูการผ่าศพจริงๆ ไปอยู่ข้างๆกับคุณหมอที่เป็น นิติเวชจริงๆ อยู่ในห้องผ่าศพจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆใช่ค่ะ
ครับผมก็ ผมหมอต้นน้ำนะครับก็เป็นเพื่อนกับหมอตลอดกาลนะครับผมก็เป็นศัลยแพทย์ทรวงอกหัวใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะเป็นคนแบบกึ่งแบบเป็นคนแบบติดแข่งขันนะครับอยากเอาชนะเขาให้ได้เขาเก่งเราก็เก่งเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ครับผมก็สำหรับเรื่องนี้ก็รู้สึกท้าทายมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นหมอสักทีในการเล่นละครหลายเรื่องแล้วนะครับรู้สึกว่าแบบอยากรับบทหมอมานานแล้วก็อันนี้ก็ได้เป็นแล้วแล้วก็อย่างที่ทุกคนบอกครับแบบเวิร์กช็อปนอกจากจะแบบเข้มข้นแล้วมันก็ยังสนุกด้วยครับเหมือนพวกเราทุกคนเปิดโลกอีกใบครับโลกของวิชาชีพแพทย์ก็สนุกครับ enjoy ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่า
เสียงดังๆมาข้างๆจะได้ใกล้ใหม่ลูกมาตัวเล็กตัวเล็กมาอยู่นี่
ฝนเนี่ย ได้เลยค่ะฝนเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างพูดน้อยค่ะ แต่ว่าเขาเป็นเด็กที่ฉลาดค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเรากำลังแสดงเป็นหมอจริงๆ คือเหมือนปกติเวลาเราไปเจอหมอเนี่ยเราก็จะเจอแค่เบื้องหน้าแล้วก็จบไปใช่ไหมคะ แต่ว่าในครั้งนี้เราได้มีโอกาสมาสวมบทเป็นหมอ เราก็เลยรู้สึกว่ามีความตึงเครียด แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกสนุกด้วยที่ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆในเรื่องนี้ค่ะ
ท้าทาย
ท้าทายค่ะ
ค่ะ mmeiko นะคะ ก็ในเรื่องก็รับบทเป็นหมอกระแต ซึ่งหมอกระแตก็จะเป็น จิตแพทย์ที่คอยแบบให้คำปรึกษากับผู้ป่วยหลาย ๆ ท่าน แล้วก็รวมถึงคอยให้คำปรึกษากับเพื่อน แล้วก็ในเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เรื่องของเกี่ยวกับการแพทย์ มันก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาด้วยค่ะ
ค่ะ
เข้ามาเลย
ผมออฟครับออฟรับบทเป็นสารวัตรธีรชัยครับ ก็จะเป็น
อ่ะมีตำรวจ
ตำรวจสืบสวนนะครับ ก็จะทำงานไม่ได้เป็นหมอ
ไม่ได้เป็นหมอคนเลย
เป็นตำรวจคนเดียวนะครับ จะทำงานร่วมกับเฌอเบลใช่ ในการพิสูจน์คดีต่างๆนะครับผม
สำหรับผมนะครับพัตเตอร์ครับรับบทเป็น
พัตเตอร์
เข้ามาเข้ามา
นิวครับเป็น
เป็น intern
intern หนุ่มไฟแรงครับผมที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงครับผม
ค่อนข้าง
ค่อนข้างสูงสูงมากๆเลยอะ
สูงเลยแหละ
แล้วก็เป็น intern คู่กับมิวสิกครับ
เป็นแพทย์ใช้ทุนทั้งคู่ค่ะ
ใช่
ในเรื่องจะมีแพทย์ในหลาย ๆ หลาย ๆ ระดับ แล้วก็คุณอาเล็กเล่นเป็นผู้อำนวยการ เป็นคุณ
มาเร็ว
นะครับ
อ่า
อาร่วมเวิร์กช็อปกับเราทุกครั้ง
ครับครับครับ
ทุกคิวเลยอ่ะ
ทุกคิว
ก็ในฐานะเป็นหัวหน้าหมอพวกนี้นะ ก็เหนื่อยครับ
จริง
เพราะว่าเราเจอแต่หมอที่มีฝีมือ แต่ว่าด้วยความที่แต่ละท่านแต่ละคนก็มีจุดมุ่งหมาย มีอุดมการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยก็มุ่งหน้าไปสู่ที่เป้าหมายนั้น เราในฐานะเป็นหัวหน้าแผนกที่ดูแลเรื่องการศัลยกรรม ก็ต้องคอย support พวกเขาเพื่อให้ประโยชน์สูงสุดนั้นเกิดขึ้นกับแผนกกับโรงพยาบาลครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ฝากละครเรื่องหมอตลอดกาลนะคะ เนื่องจากว่า Pretender เราก็ทำซีรีส์หมอมาเป็นเรื่องที่ 3 แล้วนะคะ จากเรื่องพฤติการที่ตาย แล้วก็เรื่องทรีอาร์ตแล้วก็มาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ 3 ก็หวังว่า จะ สร้างให้นักแสดงเหล่านี้เป็นหมอได้จริงๆที่อยู่ในเรื่องนะคะ แล้วก็ในเรื่องก็จะมีข้อคิดหลากหลาย อย่างน้อยได้เห็นความทุ่มเทความเสียสละของ คนเป็น วิชาชีพนี้นะคะ ของคุณหมอที่อยู่ในแวดวงนี้โดยเฉพาะการเป็นศัลยแพทย์ซึ่งยากและต้องทุ่มเทมากค่ะ ค่ะ ก็ฝากงานดีๆรอติดตามได้ทาง Thai PBS ค่ะ
เออขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ